สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Mob Media Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับผมฟรีง่ายๆ 2021 นะครับผมก็ EP ที่แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะ EP นี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะผมก็เพิ่งเข้ามาเลยนะหน้านี้ก็ เห็นน้องๆบอกว่ามันปรับเปลี่ยนใหม่นะผมจะสอนใหม่แล้วกันนะครับ ก็เรามาด้นสดด้วยกันเลยนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ <laughs> โอเค อาจจะแบบมึนๆนิดนึงนะฮะพอกด create serve ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นวงไว้แล้วกันเมื่อกี้ผมไวไปหน่อย ก็ มันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ หน้าล็อกอินนั่นเองนะครับ ผมจะล็อกอินด้วย พวกFacebook Instagram เอ้ยอันนี้ทวิตหรือเปล่าวะผมไม่รู้จักผมรู้จักแค่นี้การนี้ก็คือ Facebook กับ Google แล้วก็ทวิตนะ ก็เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ผมเรากดอันที่เราต้องการนะฮะ ผมใช้เป็น Google แล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอพับหน้าแอบก่อนนะฮะเพราะว่า ข้อมูลสำคัญนะครับผม กดไปที่ Google นะครับ มันจะให้เลือกบัญชีนะครับผมคุณก็เลือกบัญชีที่คุณต้องการไปนะครับ แน่นอนผมใช้บัญชี Mob BD Channel นะฮะ โอเค พอกดเลือกเสร็จปุ๊บมันจะมาขึ้นหน้านี้นะครับ นี่ฮะหน้าให้เราเขียนเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าคุณอ่านไม่ออกนะครับ วิธีง่ายๆครับ กดแปลภาษาครับผม สร้างเซิร์ฟเวอร์ขณะนี้คุณเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ศูนย์เครื่องคุณสามารถมีเซิร์ฟเวอร์ได้สูงสุด1เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ร่วมกัน ไม่นับรวมในขีดจำกัดนี้ การสร้างเซิร์ฟเวอร์เป็นเรื่องง่ายและใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเรากดสร้างเซิร์ฟเวอร์ไปเลยนะครับ โอเค อันไหนที่เราอ่านไม่ออกเราก็แปลเป็นไทยเอานะฮะ ผมคิดว่าควรจะลองอ่านภาษาอังกฤษด้วยจะได้ฝึกอังกฤษนะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ขั้นตอนที่1ตั้งชื่อ ชื่อนี้จะเป็นชื่อที่แสดงขึ้นบนแผงควบคุมของคุณและระบบต่างๆใน FreeMC Server สิ่งนี้จะไม่ปรากฏในเกมเราก็ใส่ไปนะครับ เหมือนเดิมฮะ PCOLOTH 2021 นะครับผม ก็ ขั้นตอนที่2เลือกประเภทออนไลน์ตลอดเวลา หน่วยความจำสูง ผมจะใช้เหมือนเดิมฮะ Always Online ออนไลน์ตลอดเวลาเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ตลอดเวลาจะมีเวลาการต่ออายุอย่างน้อยก็คือ2วัน เซิร์ฟเวอร์จะยังคงอยู่ออนไลน์แม้ว่าคุณจะว่างตราบใดที่คุณยังคงต่ออายุเซิร์ฟเวอร์ นะครับผม จะเป็นไปตามแผนบัญชีของคุณในกรณีนี้สล็อตไม่จำกัดแรม384 ปลั๊กอินไม่จำกัดต่ออายุทุกๆ2วันนะผมเอานี้แล้วกันนะครับโอเคแรมก็คือเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยแรมก็คือ ความจุของ ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์นะที่จะรับได้นะฮะ ขั้นต่อไปขั้นตอนที่3ผมเลือกเป็น Always Online นะครับหรือออนไลน์ตลอดเวลานั่นเองนะฮะ ขั้นตอนที่3เลือกสถานที่ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพเซิร์ฟเวอร์ของคุณและลดเวลาในการตอบสนองให้เลือกตำแหน่งที่ใกล้ที่สุด ไม่มีพื้นที่ว่าง What the hell หากสำหรับไม่มีพื้นที่ว่างคุณลองเปลี่ยนประเภทเซิร์ฟเวอร์ ไม่มีเลย นี่มีพื้นที่ว่างโอเค มีหนึ่งฮะ เป็นแคนาดานะครับ ขั้นตอนที่ 4 เลือกตัวแปรคุณต้องการเรียกใช้เซิร์ฟเวอร์ประเภทใด นั่นก็คือ พื้นฐานของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแน่นอนครับผมใช้เป็นหัวจุกหรือภาษาอังกฤษคือ spigot นะครับผมเพื่อความแน่ใจผมเอาให้ดูนะฮะไป รอมันแปลกลับมาคืนมาก่อนดิ หนึ่งมันไม่แปลคืนมาวะ ไม่ <laughs> เป็นไรก็คือหัวจุกอะไรฮะ ก็คือ spigot นะครับผมถ้าเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นอักษรลอยให้นะว่า spigot เขียนภาษาอังกฤษยังไงนะครับ เพราะมันไม่แปลให้ เวอร์ชันของคุณออนไลน์แน่นอนครับเพื่อความง่ายนะเอา 1.8 แล้วกันนะครับผม 1.8 ขั้นตอนที่ 5 พร้อมแล้วสร้างกันเลยสร้างเลยครับผม สร้างเซิร์ฟเวอร์ของฉัน แล้วก็แปลเป็นไทยไปนะฮะถ้าเราอ่านไม่ออกนะฮะ แปลไม่ได้เว้ย โอเคเขาบอกว่าโปรดรอสักครู่ในไม่ช้าจะทำการเสร็จเนี่ยได้แล้วนะฮะ ก็จะมาเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับผม แต่ผมแปลเป็นไทยให้ละกันจะได้อ่านง่ายๆนะครับผม เรามาเริ่มที่ หน้านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมแผนควบคุมการใช้ทรัพยากร CPU 0% แกะคืออะไรวะแกะเดี๋ยวผมแปลเป็นอังกฤษเลยมันแรมอ๋อแรมโอเค <laughs> อ๋อแรม ภา <laughs> ษาอังกฤษแรมมันเป็นอันนี้ของส่วนแกะเลยมั้งขามั้ง 0% disk ก็คืออันนี้คือ ทรัพยากรที่กำลังใช้งานอยู่ 0% เพราะเราไม่ได้เปิดเซิร์ฟนะครับผมส่วนข้อมูลบริการหมายเลขบริการประเภทเซิร์ฟเวอร์หน่วยความจำสูงชื่อเซิร์ฟเวอร์ สถานะคล่องแคล่วสล็อต5ตัวแปรคือหัวจุกก็คือ spigot นะฮะเวอร์ชัน 1.8 สถานะทำงานคือหยุดแล้วนะครับผม แผนและทรัพยากรเซิร์ฟเวอร์หน่วยความจำสูงมีทรัพยากรแบบ คงที่และไม่เชื่อมโยงกับแผน หน่วยความจำโอ้โหอันนี้ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่คุณผู้ชมต้องสนใจนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยผมอ่านทั้งหมดแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องไปอ่านเองนะครับผม ตัวคุณ CPU เป็นโบนัสที่เราใช้กับขีดจำกัด CPU พื้นฐานของเซิร์ฟเวอร์คุณสามารถ ของเซิร์ฟเวอร์ของคุณตัวอย่างเช่นหากแผนของคุณมีขีดจำกัด CPU ที่ 10 และตัวคุณมีคูณ 1.5 ขีดจำกัดที่จริงคุณจะเป็น 15 คูณ 1.5 ก็เป็น 15 <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะต่อไปก็คือ ข้อมูล node นะครับผมชื่อCA2 นะครับสถานที่อเมริกาเหนือแคนาดาที่เราเลือกไปนะฮะสถานะปกติตำแหน่งอัตโนมัตินะครับผม IP server อันนี้ฮะ IP server ตรงนี้นะครับผมที่คุณผู้ชมหลายๆคนถามกันอันนี้น่าจะเป็น IP ที่มันจะเปลี่ยนตลอดเวลานะฮะไม่แนะนำให้คัดลอกนะให้คัดลอกอันนี้ดีกว่านะฮะ น่าจะไม่เปลี่ยนตลอดเวลานะ ต่อไปก็คือ การหมดอายุของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม0วัน ก็กดต่ออายุได้นะฮะผมกดต่ออายุแล้วกันนะ ปึ๊บ ต่ออายุ ไป ต่ออายุเซิร์ฟเวอร์เมื่อคุณต่ออายุเซิร์ฟเวอร์ คุณจะรีเซ็ตตัวจับเวลาการหมดอายุเมื่อเวลาหมดเซิร์ฟเวอร์ของคุณจะหยุดทำงานและเข้าสู่สถานะหมดอายุไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของคุณจะไม่ถูกลบเมื่อเซิร์ฟเวอร์ของคุณหมดอายุแต่ผู้เล่นจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้จนกว่าคุณจะต่ออายุอีกครั้งหนึ่ง ในสุดเซิร์ฟเวอร์ที่หมดอายุจะถูกย้ายไปยังห้องเย็นเพื่อสร้างพื้นที่ให้กับผู้ใช้อื่นบน node ที่ใช้งานจริงก็คือเอาง่ายคือถ้า คุณปล่อยหมดอายุนานๆก็จะถูกกักขังเซิร์ฟเวอร์ <laughs> ก็คือโดนรีเซ็ตประมาณนั้นผมก็คือโดนรีเซ็ตละนะก็คือผมไม่ได้ใช้3เดือนเนี่ยเซิร์ฟหายเลยแนะนำว่า เซฟไม่ได้ช่างมันแล้วกันอันนั้นมันเป็นขั้นตอนขั้นสูง อันนี้เป็นพื้นฐานโอเคเรากดไปที่ I'm not a robot คือฉันไม่ใช่ robot นะครับผมกดไปเลย พอกดนี้ปุ๊บก็กดต่ออายุนะ กดแล้วก็รอนะครับผม โอเคต่ออายุแล้วนะครับรอสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้นะฮะ เองมันไม่ขึ้นวะ What the hell ผมรีเซ็ตก่อน เฮ้ยไม่ขึ้น แป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ขึ้นผมแปลเป็นไทยก่อน การหมดอายุเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวผมเปิดเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วกันเอ๊ะผมขอกดลองต่ออายุอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเผื่อ bug นะฮะ เป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเผื่อฟอนต์มัน bug กัน กดอันนี้ไปให้มัน robot นะฮะแล้วกด renew server ครั้งนี้เป็นแบบสอนแบบละเอียดเลยนะสำหรับคนจะได้เข้าใจเพราะว่า หลายๆคนบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหลายคนหลายความคิดนะครับอาจจะแบบ โอเค มันไม่ขึ้นวะปกติมันจะขึ้นว่าเวลาเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้โอเคเราลองกดเปิดเลยแล้วกันนะฮะ ก็ กดจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้กดเปิดที่หน้าคอนโซลนะครับผมจะได้ดูความเคลื่อนไหวของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เรากดอันนี้หน้าคอนโซลจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าต่างควบคุมนั่นเอง แนะนำให้เรากด start โอเค ลองกดดูนะฮะ กดไป รอก่อนนะฮะว่ามันจะขึ้นอะไรหรือเปล่า แป๊บนึงนะ อันนี้เริ่มมาแล้วกำลังอันนี้แล้วนะ รอแป๊บนึงนะฮะ กำลัง loading library นะฮะ library please wait คือรอปวดรอนะฮะ โอเคแล้วก็ปล่อยมันทำหน้าที่ไปนะเราอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนหน้านะเพราะว่าเพื่อความแน่ใจนะฮะ รอไปก่อนละกันนะ รอนานเหมือนกันนะ หรือว่ามีอะไรพลาดวะ กดยิงแล้วกัน fail start server ไม่สามารถทำเซิร์ฟเวอร์ได้ แป๊บนึงนะฮะ มีอะไรผิดพลาดแน่เลย ในมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห ผมไม่น่าไปกดเลย โอเคใกล้จะเปิดแล้วนะ ตอนนี้กำลัง generate world นะครับผม ไอเทม despawn ฮะ rate คือ 6,000 นะครับก็มันไม่ต้องสนใจผมโทษทีผมเพลินไปหน่อย พูดไปทั่วเลย โอเค ตอนนี้กำลังสร้าง spawn area นะเราก็รอไปก่อนนะฮะ อันนี้คือ seed server นะครับผม ก็ใครอยากจะรู้ seed แบบไวๆเลยก็คือตรงนี้เลยนะฮะ 10%แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมสร้างหน้าต่างอีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับผม นั่นก็คือหน้า subdomain นะครับผม กดไปที่ subdomain นะครับ อันนี้คือสร้าง IP ของคุณเองนะครับผม เรามาเป็นไทยกันดีกว่านะครับ โดเมนย่อย โปรดทราบว่า MCPE Bedrock ไม่รองรับโดเมนย่อย SRV คุณจะต้องเชื่อมต่อ IP หรือตัวเลขโหนด DNS ของเซิร์ฟเวอร์ โดเมนย่อยที่กำหนดเอง นี่คือโดเมนย่อยที่คุณสามารถเลือกได้ และปรับแต่งเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ของคุณ คุณสามารถมีโดเมนย่อยได้สูงสุด 2 โดเมนต่อเซิร์ฟเวอร์ โดเมนย่อยของคุณ โอเค โดเมนย่อย นี่คือไม่ต้องลบนะฮะ เราเลือกเราตั้งชื่อเลยนะครับผม เป็น MMD TH 2020 2021 นะครับผม แล้วเลือกเป็น IP ด้านหลังก็เป็นอะไรดีนะ เอาเป็นนี้สั้นๆแล้วกันนะครับ แล้วกดสร้างนะครับผม กดสร้างปุ๊บ เราก็รอนะครับ ตอนนี้เขียนได้แล้วนะครับ เราก็คัดลอกไปใส่เล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าคอนโซลกันนะฮะว่าเปิดเซิร์ฟหรือยัง ตอนนี้ยังนะครับผม เรารอไปก่อนนะครับ รอให้มันครบ 90 เอ้ย ให้มันครบ 100%นะฮะ ไปเป็นไทยดิ ไปไม่ได้เว้ย รอก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ลองทดสอบนะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเซิร์ฟเปิดหรือยัง ถ้าใครไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟก็กดทับ list ไปนะฮะ แต่น่าใกล้จะเปิดแล้ว น่าจะใกล้เปิดแล้วนะฮะ นี่ไง เปิดแล้วนะครับผม ก็นี่ฮะ เซิร์ฟเวอร์มีอยู่0คนนะฮะ โอเค ตอนนี้เซิร์ฟเปิดแล้วนะครับผม ก็ง่ายๆ เห็นไหมฮะ ง่ายมากเลยครับ ผมก็สบาย easy นะ ถ้าใครแบบต้องการต่ออายุเซิร์ฟเวอร์ก็กดที่ home นะครับผม แล้วกดที่นี่ฮะ renew ได้เลยนะครับ ส่วนหน้าอื่นผมจะไม่สอนแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานนะ จะได้ไวๆที่สุด คนจะได้เปิดเล่นกันได้เลยนะ ก็ถ้าใครอยากจะเปิดแบบเล่นกับเพื่อนก็นี่เลยฮะ ง่ายๆเลยนะฮะ สถานะ running นะฮะ นี่คือเปิดแล้วนะครับผม อ่านให้ฟังนะฮะแป๊บนึงนะ running คือวิ่ง เซิร์ฟเวอร์ของคุณกำลังทำงานอยู่ หากต้องการหยุดมันให้กดปุ่มหยุดบนแผงควบคุมของเซิร์ฟเวอร์คุณนะครับผม ก็คือกดผมจะสอน trick เล็กๆน้อยๆให้ละกันนะฮะ อันนี้เป็นแบบความรู้เลยนะเนี่ย เนี่ยจะโม้ฮะ สอนฟรี ก็start server stop server กับ kill server นะฮะ ตอนกด stop มันจะมีแบบ รอสักพักหนึ่งถ้าคุณไม่ต้องการรอกด kill server ไปเลยแต่ผมไม่แนะนำนะก็คือรอให้มันปิดเองดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีข้อมูลมันจะหายได้นะฮะถ้ากด kill server นะครับผมก็คือใช้แค่2ตัวก็พอแล้วอย่าไปใช้ไอ้ตัวที่3เลยนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะถ้าคือแบบเซิร์ฟไม่ค้างจริงๆก็อย่าไปกด kill server เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก็จบแล้วนะครับผมง่ายๆเห็นไหมครับผม ง่ายมากนะกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนนะครับผมส่วน login ก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยสอนแล้วกันนะครับผม โอเคก็สำหรับนี้นะฮะขอจบเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆก็กด sub นะครับผมฝากกดติดตามนะครับใกล้200 sub แล้วนะครับผมขอบคุณมากฮะแล้วก็ฝากช่องรองผมด้วยนะเป็นช่องเกี่ยวกับอนิเมะนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ